เข้าไปใกล้ๆอีกกราบบนตักเลย ครับกราบแบมือกราบไปสามครั้ง ครับ พ่อนาคครับเขาบอกว่าคำว่าพ่อ คำพ่อแม่มันมีความหมายอยู่ว่าเอาหันไปกราบคุณแม่หน่อยสามครั้ง คำว่าพ่อคำว่าแม่มีความหมายอยู่ว่า คำว่าพ่อนั้นแปลว่าผู้หา เขาบอกว่าคำว่าแม่ นั้นแปลว่าผู้ให้ วันหยุดวันเสาร์อาทิตย์วันนักขัตฤกษ์ พ่อนาคมาขอเงินพ่อกับแม่ก็ไม่เคยว่าเลย เพราะพ่อกับแม่รักลูกสุดดวงใจ ต่อให้พ่อกับแม่ต้องลำบากเพียงไหน พ่อกับแม่ก็หาให้ เพราะอยากให้ลูกสุดที่รักของดวงใจของพ่อกับแม่ ไม่อยากให้พ่อกับแม่ไม่อยากให้ลูกของพ่อแม่ต้องน้อยใจ ทำไมฉันไม่มีเหมือนคนอื่น ทำไมฉันไม่ได้เหมือนคนอื่น
มันไม่มาเลย ไม่มา
พ่อนาคคิดเหมือนผมไหมว่า พ่อกับแม่ทั้งสี่เนี่ยรู้หมดเลยว่านาคชอบกินอะไร ไม่ชอบกินอะไร และพ่อนาคเคยรู้บ้างไหมว่าพ่อกับแม่ทั้งสี่ชอบกินอะไรหรือไม่ชอบกินอะไร
จนสิ้น หยดหนึ่งน้ำที่น่ากินทดแทนไม่สิ้นพระคุณพ่อแม่ เอ๋ย
นี่แหละหนาพ่อนาคเอ๋ย บารมีของพ่อได้สะสมไว้มาก็มากแล้ว พ่อจงทำจิตของพ่อให้ผ่องแผ้วยินดีนัก พ่อจงเอาปัญญาของพ่อหย่อนลงในแต่ละประกอบเกิด นาคเอ๋ยอันวคารวาสนี้มันไม่ประเสริฐแสนจทเวศบรรพชิตนี่แหละวิเศษสง่างาม นาคจงภาคเพียรพยายามอย่าเย่หย่อนหยุด จะได้บรรลุวิมุตติชื่นกมลให้หลุดพ้นในกาลครั้งนี้ใครนั่งอยู่นั่นให้ลั่นคล้องขึ้นสามทีเสียงของใครดีก็ให้โหเอาชัย
หมอจอย จบ ต่อจากนี้เหลืออีกเป็นพิธีสุดท้าย คือ
พระละครั้นพรกำหนดครบสงามรอบเข้ามาเมื่อไร จึงจะได้เอาใบพลูเข้ามาหอบฟันไฟ เทียนให้ดับกลับบอกควัน จึงจะจูเจิมเฉลิมฝันของเจ้านาคนาแล้ว จึงจะเชิญ